ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.
สวัสดีค่ะ พบกับแอนตี้เช่นเคยนะคะ ในรายการ Healthy Healthy ค่ะ รายการที่มาพร้อมกับเคล็ดลับดีๆ ในการดูแลสุขภาพที่จะทำให้คุณมีจิตที่แจ่มใสและกายที่สมบูรณ์ค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยมานาน แต่ก็ใช่ว่าคุณจะแข็งแรงดีนะคะ บางทีมันอาจจะซ่อนโรคบางโรคเอาไว้อย่างเงียบเชียบ รอวันสำแดงฤทธิ์เดชอย่างร้ายกาจเลยทีเดียวค่ะ วันนี้คุณผู้ชายห้ามพลาด แอนตี้มี 5 ปัญหาสุขภาพมาเตือนคุณผู้ชายค่ะ ปัญหาแรก ปัญหาใหญ่ที่พบได้บ่อยที่สุดนั่นก็คือปัญหาลงพุงค่ะ ใช่แล้วค่ะ แอนตี้หมายถึงไขมันที่สะสมอยู่กลางลำตัวนั่นเอง ไขมันเหล่านี้เป็นตัวการสำคัญที่จะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆได้มากขึ้น เพราะแทนที่ร่างกายจะเก็บไขมันในช่องท้องไว้เป็นก้อนเหมือนส่วนอื่นๆในร่างกาย มันจะแตกตัวเข้าสู่กระแสเลือดทำให้เกิดเป็นกรดไขมันในเลือด และไปสร้างเป็นไตรกลีเซอไรด์ทำให้เสี่ยงต่อการอุดตันเส้นเลือด หรือเป็นโรคหัวใจค่ะ นอกจากนี้ไขมันในเลือดยังขัดขวางการทำงานของฮอร์โมน รวมทั้งการเผาผลาญน้ำตาล หรืออินซูลิน ทำให้คนอ้วนมีโอกาสเป็นเบาหวานมากขึ้น และเบาหวานก็ช่วยเพิ่มโอกาสในการเป็นโรคหัวใจ ให้เพิ่มขึ้น 2-4 เท่าเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชายจึงควรสังเกตการลงพุงของตัวเองให้ดีนะคะ เพราะนี่คือสัญญาณเตือนภัยสุขภาพเป็นอันดับแรก ด้วยสูตรการคำนวณง่ายๆก็คือ วัดรอบเอวแล้วหารด้วยรอบสะโพก ผลลัพธ์ที่ได้ควรน้อยกว่า 1 ถ้าใครได้ผลลัพธ์ตั้งแต่ 1 ขึ้นไป คุณกำลังลงพุงแล้วล่ะค่ะ และควรรีบงดน้ำตาลทรายขาว แป้งขัดขาว เกลือ และอาหารสำเร็จรูปอย่างเด็ดขาดเลยนะคะ ส่วนแผนการกินที่ดีคือการกินอาหารให้บ่อยขึ้น โดยกินมื้อเล็กๆ และกินแค่พอให้หายหิว ไม่ต้องถึงกับอิ่ม และห้ามงดมื้อใดมื้อหนึ่งโดยเด็ดขาด เพื่อรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ และช่วยให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานและไขมันอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้การออกกำลังกายยังเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยกำจัดไขมันส่วนเกินได้เร็วขึ้น ถ้าต้องการลดพุงหน้าท้องคุณต้องซิทอัพให้ได้อย่างน้อย 50-80 ครั้งต่อวัน และเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆค่ะ นี่แค่ปัญหาแรกเท่านั้นนะคะ ยังมีอีก 4 ปัญหาสุขภาพที่คุณผู้ชายควรระวัง ถ้าอยากรู้พรุ่งนี้ขึ้นรถเมโทรบัสสิคะ โดยเฉพาะคุณผู้ชายที่มีปัญหาผมร่วง กลัวศีรษะล้านห้ามพลาดค่ะ แล้วพบกันที่ได้ใหม่ในรายการ Healthy Healthy นะคะ สวัสดีค่ะ
ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy Healthy.